โอเคเราให้นายตัวรับนะครับอย่าหลุดเหมือน part ที่แล้วนะครับ จะรู้ไอ้เหี้ยโอ้ชิบหายละ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากที่คลิปที่แล้ว เสียงตอบรับค่อนข้างจะ ดีมั้ง น่าจะดีแหละ <laughs> นะครับนะ ก็เดี๋ยว ผมจะเล่นเป็นทางด้านของโหมด ดวลตัวต่อตัวเหมือนเดิมนะครับก็เราไปดวลในเกมกันเลยไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอเป็นทางด้านของทีมแมนยู ครับ ผมไปฝึกฝีมือมาใหม่แล้วนะครับทุกคนบอกเลยโหดกว่าเดิมแน่นอน เอาเลยจังหวะนี้ปั๊บเข้าไปเอาเฮียทำไมยิงเบาจังวะไอ้เหี้ย จังหวะนี้ปั๊บเข้าไปโอ้โห โอเคเรายิงลูกทูไปดีกว่า ปั๊บเข้าไปจังหวะนี้มาร์ติเนสไปแล้วปุ๊บปุ๊บเลี้ยงหลบจังหวะนี้ซัดเข้าไปโอ้โห ตอนนี้ซัดเข้าไป โดดโอ้ยโอ้โหยิงดิยิงดิวะโอ้โห เฮ้ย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 โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยชิบหายละ โอ้ย ไม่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  ไม่ไม่ไม่ เกือบไปแล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะโดนละ ซอน เอ้าไม่ใช่ซอนส่งไปก่อนโอเคลูกทู อุ้ยจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับโอ้โห โดนอะไรวะ โอ้โหฟาวนะครับเมื่อกี้นี่เขาบุกนะครับอืแต่เราตัดบอลมาได้อุ้ยอุ้ยไม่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 เออเอ้ยโอเคส่งไปมาติเนสอือเลี้ยงหลบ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 อ่า โอเคตัวนี้ อุ้ยมึงยิงไปไหนวะเนี่ย โอเคเราตัดมาได้ ไปแล้วมาติเนสโอ้โอเค สวยฮาเลนฮาเลนฮาเลนฮ่า ไอ้เหี้ย โอ้ยหมดเวลาแล้ว โอ้โหเราไปชนเขาด้วยครับสวย สวยมาติเนสไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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  นั่นไงเข้าแล้วกูตึงเกินไง มาดูภาพช้าอีกทีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับหลุดนะครับปาบเข้าไป โอเคมา อุ้ยชิบหายละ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 โอ้โอ้ สนามนะ เดี๋ยวเคลียร์ไปนู่นก่อน โอเคส่งฮาเลนไปไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โห โอเคเราให้นายตัวรับนะครับอย่าหลุดเหมือน part ที่แล้วนะครับ
ทุกคนจำคำของผมไว้ดีนะครับ
จะรู้ไอ้เหี้ยโอ้ชิบหายละ ไอ้เหี้ยเอ้ยยิ่งกว่า part ที่แล้วอีกไอ้สัตว์ควยเอ้ย จังหวะนี้ส่งให้มาร์ติเนสไปที่ฮาเลน ไปที่ฮาเลนจังหวะนี้โอ้โหยเดี๋ยวไม่เป็นไรเราตัดมาได้ จังหวะนี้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 โอเคน่าจะได้แหละสักตูน โอเค โอ้ยชนะแล้วชนะแล้ว เปิดมาตาแรกก็ชนะเลยนะครับทุกคนนะ โอเคมารอบนี้เราเจอกับ ทีมอาร์เซนอลนะครับอุ้ยเขาเลี้ยงโหดมาก เขาเลี้ยงโหดมาก โอ้โหมาร์ติเนสมึงวิ่งไปไหนของมึงเนี่ย โอ้ยมึงไม่เตะวะโอเคจังหวะนี้ตัด โอ้ยไม่โดนโอ้ยเสียบ โอ้ย เขาจะเอาปะเขาจะเอาปะโอเค เกือบไปนะครับ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เผื่อได้สักลูก อุ้ยส่งให้ฮาเลนจังหวะนี้หลุดแน่นอนหลุดแน่นอนมึงดูมึงดูมึงดูหลุดแน่นอน หลุดแน่นอนหลุดแน่นอนหลุดแน่นอนนั่นไงจังหวะนี้เอาละป้าบเข้าไปนั่นไง จังหวะนี้ฮาเลนวิ่งมานะครับ อือหือ ป้าบเข้าไปตึงเกินตึงเกินไง เสียบ แบ็คแฮมเบลลิงแฮมไม่ใช่แบ็คแฮมแบ็คแฮมพ่อไงเหี้ย เอ้าโอ้โหว่าจะทำได้สักประตูหนึ่งโธ่เอ้ย เกือบได้สองศูนย์แล้วครับทุกคน โอ้ยชิบหายละ โอ้ยโอ้ยเกินไปเกินไปเกินไป โอ้โอ้ยเกือบไป โอเค เมื่อกี้เขาหม่งออกนี่ถ้าผมจำไม่ผิด นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง อ๋อนั่นไงตัวหกล้านอ่ะอืม เราฟาวเดี๋ยวถอยกำแพงก่อนถอยกำแพงถอยถอยถอย ถอยเอาถอยไม่ได้ นั่นไง เอาเอาจานจานฟาวนั้นอ่ะฟาวนั้นอ่ะฟาวนั้นอ่ะโอ้โหบอลได้เขาอีกละ โอเค โอเคโอเคเอ้าไม่ออกวะเมื่อกี้ เนี่ยแล้วเขาได้บุกอีกแล้ว เนี่ยเนี่ยมันจะไปเหลือไปไหน โอ้ ตึงเกินอ่ะเขาชนะสองตาติดแล้วโอ้โหฮาเล่นตัวโคตรใหญ่เลยมึงดูดิโอเคครับมารอบนี้เดี๋ยว เราชนะไปสองเกมแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดเราเล่นอีกตาเดี๋ยวมันจะแพ้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเล่นโหมด ดวลตัวต่อตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ปรับเข้าไปโอ้โหยิงไปไหนวะน่ะ นี่มาครับจังหวะนี้ฮาเลนฮาเลน ส่งไปส่งไป ส่งไป ปั๊บโอ้โห ไม่เข้าก็บ้าแล้วเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยส่งมาจากไหนกันล่ะ อือหืออย่างสวยอ่ะ โอ้ย ได้ยิงลูกโทษนะครับ ปั่นโค้งเลยอืมโอ้ย โอเคมาจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้ยได้เขานะครับ โอ้ยได้เขาอีกแล้ว เอาเบาๆ <laughs> ไม่เข้านะครับทุกคน เบาๆ โอ้ยเข้าเฉยโอ้ยหาเล่นวิ่งติดนะครับเมื่อกี้ โอ้ยยิงเบาๆก็เข้านะครับทุกคน โอ้ยติดเขาเมื่อกี้ นั่นไงห้าสองแล้วทุกคน หมดนี้แบบเล่นฆ่าเวลาได้ครับสนุกดี โอ้ยไม่เข้า แต่เล่นเยอะๆก็เครียดเหมือนกันนะครับ โอ้ยนั่นไงกูว่าละ โอ้ยเขาจะนำเราเร็ว โอ้โหหน้าประตูเขาซีฟ โอ้ยอย่างสวยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โคตรสวยเลย โอเคมา ทำไมเขาสุ่มทีมอย่างนั้นว่าทีมเขามันกากไปไหม โอ้ยไม่เข้า โอ้ยรับได้ ทีมเขามันดูแบบ โอ้ยเข้าเฉยเลย เอ้ยเตะดิ นั่นไงเข้าละ โอกาสชั้นยอดโอกาสชั้นยอด ปั๊บ มึงยิงไปไหนไอ้เหี้ย หาเล่น โอ้โหปั่นโค้งเข้าง่ายๆเลยโอกาสชั้นยอด ปั๊บ เบาๆนะครับทุกคน เดี๋ยวหลอกยิงมากครับนี่ครับ ปัดจอยไปด้านหลังอ่ะแน่ๆๆไม่ยิงหรอกอ้าว ไม่ได้ยิงสรุปยิงไม่เข้านะครับทุกคน นี่เราก็ฟาร์มเรื่อยๆน่าจะยังเป็นบอทนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่กี่ตา แต่ก็มาเล่นให้ทุกคนดูก่อนนะครับนะ โอ้ยไม่เข้า โอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเลยว่าเมื่อกี้ โอ้กูส่งไปไหนอ่ะ อือจัดดิโอ้ยเตะเบาไปเมื่อกี้ โอ้ยหน้าประตูเขาก็เหนียวเกิน โอ้ยเตะอย่างแรง โอ้ยล้ำหน้า ต้องเข้าแล้วแหละอุ้ยทำไมนายตูมันเหนียวจังวะนายประตูมันอะ หน้าประตูมันเหนียวจัดเลยอะ อืม ปั๊บเข้าไปโอ้โหตรงๆเลย โอเคโอกาสชั้นยอดนะครับ อุ้ยโอ้ยจานฟาวนั่นน่ะฟาวนั่นน่ะ นั่นไงเข้าแล้วลูก <laughs> กูเล่นตั้งนานกว่าจะเข้าสักลูกนะครับ หน้าตู้มันเหนียวจังอ่ะ ผมอาจจะเล่นกากด้วยมั้ง น่ะโคตรเหนียวเลยประตูมันเหนียวมากเลยอ่ะทุกคน โอ้ยนี่ไงเข้าแล้ว ฝั่งเขาไม่เข้าสักลูกเลยนะครับ โอ้โห ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย